ผักข้างบ้านกินดอกกินผล ปลูกปนๆกัน พื้นที่แม้เล็กน้อย ก็จะเจียดเพื่อปลูกผักสวนครัวไว้ทานกันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ผักสวนครัวที่ปลูกส่วนมากนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้ก็พวกมะเขือนะคะ มีทั้งมะเขือกลมสีม่วง อย่างนี้ต้นนี้นะคะ มะเขือกลมสีม่วง พวกมะเขือนี้เป็นพืชที่ชอบแดดอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะทำให้เขาเจริญเติบโต ตรงนี้ย่าย่าปลูกหลายๆชนิดเลยค่ะ รวมทั้งต้นหญ้าที่เกิดขึ้นมาเองนะคะ เมื่อเวลารดน้ำต้นไม้วัชพืชก็จะชุกชุมเหมือนกัน ตรงนี้เป็นมะเขือกลมสีขาว ซึ่งย่าย่าจะเรียก มะเขือนี้ตามรูปร่างที่เขาเป็นนะคะ ชื่อทางการอาจจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
Wow.
มะเขือกลมสีขาวเพื่อนๆดูค่ะ เป็นมะเขือเปราะที่ทานกรอบอร่อย ไม่แข็ง นี่ลูกขนาดนี้เลยเก็บไปทานได้อย่างนี้นะคะ ลูกละหนึ่งคำหนึ่งคำอร่อยเชียว ข้าวหมดไปหลายจานนะ ทานกับน้ำพริก ส่วนนี่มะเขือยาวสีม่วง มะเขือยาวสีม่วงก็เหมือนกันนะคะ พวกมะเขือส่วนใหญ่ทานสดหรือทำให้สุกก็ได้ค่ะ ถ้าทานสดอย่างนี้นะคะรสหวาน เราอย่ารอให้แก่นะคะ ลูกที่ถืออยู่นี่เก็บได้เลย นี่อีก2ผลนะคะ มะเขือยาวสีม่วงแอบอยู่ใต้ใบ ผิวสวยค่ะ ลูกขนาดกำลังสวยนะคะ ลูกทางซ้ายมือเก็บได้แล้วค่ะ ขวามือนั้นไว้อีกหน่อยนึง เพราะยังอ่อนเกินไป ถัดจากมะเขือมาอีกหน่อยนึง ก็คือเป็นต้นถั่วพู ต้นถั่วพู ลูกอ่อนๆนะคะ ขนาดนี้เก็บพอดีเลย นี่ก็อ่อนเกินไปนะคะ รออีกวันสองวัน ถั่วพูตรงนี้อยู่ใกล้กับต้นชมจันทร์ นี่คือดอกชมจันทร์นะคะ ดอกชมจันทร์จะบานทุกๆวันเลยค่ะ เมื่อปลูกไว้เป็นต้นไม้ที่เติบโตง่าย เก็บดอกได้ทุกวันเลย หากเราไม่เก็บดอก ดอกนี้ก็จะกลายเป็นเมล็ด นี่คือเมล็ดชมจันทร์ ไว้ให้แก่จะเป็นสีน้ำตาล เมล็ดนี้นำไปขยายพันธุ์ค่ะ ปลูกเป็นต้นใหม่ได้ พื้นที่เพียงเล็กน้อยนะคะ ก็ปลูกผักได้หลายๆอย่าง เลือกปลูกผักตามที่เราชอบค่ะ ถั่วพูทานก็ง่ายนะคะ หลายๆชนิดนะคะ ผักบ้านเราทานง่าย และก็แมลงศัตรูพืชไม่ค่อยมารบกวน นี่คือสิ่งสำคัญ เมื่อแมลงไม่ค่อยมารบกวน เราก็ไม่ต้องใช้สารเคมี หรือยาปราบศัตรูพืชเลยค่ะ เราก็มีผักสดๆอย่างนี้นะคะ ในทุกๆวัน ในแต่ละวันเราจะไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ เพราะไหนตอนเช้าต้องมารดน้ำผักนะคะ และมาเก็บผักสดเพื่อไปทำอาหาร นั่นเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ในสวนนะคะ มาดูมะเขืออีกต้นหนึ่งนะคะ มะเขือเหล่านี้ย่าย่าปลูกใกล้กับต้นเยลลี่ค่ะ เมื่อก่อนปลูกเยลลี่ต้นเดียวก่อนนะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามีที่ว่างอยู่ใกล้ๆโคนเยลลี่ ก็เอามะเขือมาปลูกนี่เลยค่ะ ก็จะได้ผลผลิตที่เก็บได้ทุกวันเลยนะคะ การปลูกพืชเพียงรู้ว่าพืชชนิดนั้นชอบแดดหรือไม่ชอบแดดค่ะ และปลูกให้ถูกกับลักษณะของพืช กลางแดดก็ปลูกพืชที่ชอบแดดนะคะ อย่างมะเขือต้นเยลลี่เหล่านี้นะคะ เป็นพืชที่ชอบแดดก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ ต้นเยลลี่ย่าย่าก็ไปขยายพันธุ์ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งของสวนนะคะ ที่มีรายได้อยู่ตลอด ต้นเยลลี่นำใบไปขยำกับน้ำอุ่น ก็จะได้น้ำวุ้นเยลลี่ทานสดๆได้เลยนะคะ ชดเชยการทานผัก หรือเอาไปใส่ตู้เย็นแช่ไว้ให้กลายเป็นวุ้นเยลลี่ นี่ก็กำลังเติบโตทีเดียวนะคะ ปลูกผักไว้ใกล้ข้างๆบ้านเช้าๆ ตื่นก็ดูความเจริญเติบโตของต้นผัก ใกล้กันนี้ก็มีต้นสับปะรดนะคะ สับปะรดนี้เป็นพืชที่ชอบแดดเหมือนกัน ก็มาวางเป็นแนวไว้ตรงนี้ค่ะ ต้นนี้กำลังออกผลแล้วค่ะ นี่ต้นนี้ออกผลมากกว่าเพื่อนเลย จะเห็นว่าพื้นที่เราน้อยนิดไม่สำคัญเลยนะคะ สำคัญว่าเราจะปลูกอะไรได้บ้างในพื้นที่น้อยนิดนี้ ก็เลือกเอาตามที่พอใจนะคะ อย่างที่พูดไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมีพืชผักเต็มสวนเลยนะคะ พืชผักเต็มสวนตอนเช้าๆพอเราจะมาเด็ดผัก เราก็สามารถเลือกได้เลยว่า เอ๊ะวันนี้เราจะทานผักอะไรดีเนาะ วันนี้ทานผักอะไรดีนะ ซึ่งมีให้เราเลือกมากมายในสวนผักของเราเองค่ะ แม้ปลูกไม่กี่ชนิดนะคะ แต่ว่าถึงเวลาจริงๆทานไม่หมด การมีสวนผักอยู่ใกล้ๆบ้านก็จะทำให้อากาศบริเวณนั้นสดชื่นร่มรื่นค่ะ เวลาลมพัดผ่านไปมา บ้านเราก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ และต้นไม้เหล่านี้ก็ช่วยกรองฝุ่นละอองให้เราด้วยในบางส่วนนะคะ เพื่อนๆปลูกผักอะไรกันบ้างคะ เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย